สาธุมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันดีที่อมุตตโชค วันพ้นโลกโอควิสัยวันวิไลผ่องแผ้ว ดุจดังแก้วมณีโช ครับพี่น้องมื้อนี้ผมในนาม เอ่อทายกไทกามาเป็นพอพามพิธีกรบายศรีสู่ขวัญ โอ้ยอย่าบอกละให้ ราชการลูกหลาน ซึ่งได้รับตำแหน่ง เอ่อเป็น กำนันในเขตตำบลลาดพัฒนา เพราะฉะนั้นกับผมมื้อนี้ได้ เป็นผู้ที่บายศรีสู่ขวัญให้ท่านกำนันไม่เฮา เพราะฉะนั้นก็หากว่าผิดพลาดผมขอกราบประทานอภัย เมธีนักปราชญ์ราชผู้รู้คู่วิวิชาทุกคนทุกท่านเด้อ สาธุอิเมนาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิเมนาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะอิเมนาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุสาธุสรัสสังสเสนังสะพันธุงนลินทังผลิตวานาภาโว ลาคาตุติผลิตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตากิตาบริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตโรนาคาหะเนเกหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชรตรวิสเมยัคขคันทัพพนาคาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอยัมภทันตา สาธุถอนเทพเจ้าเราเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน สถานบ้านเรือนภูขานี้พร้อมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีคุณบิดามารดา ลูกของปู่ย่าตานายคุณยายคุณแม่คุณตา มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีผู้ขาได้รับเชิญมา ได้บาสีสู่ขวัญให้ลูกให้หลานจึงได้รับตำแหน่งเป็นกำนันในเขตตำบลลาดพัฒนาเพราะฉะนั้นมื้อนี้ ผู้ขาขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเมธีดล เป็นต้นว่าอยู่สกลนครว่าอยู่เป็นต้นว่า เอ่อไม่เทดลคนจักรวาลเป็นต้นว่าพระอินทร์พระพรหม พระยมบาลพระเกศพระการพระเพิงพระพายพระนารายณ์ทีกรเท่าสดรส และท้าวจตุโลกบาลทั้งสีพร้อมไปด้วยพระเสืออยู่เมืองคง เมื่ออันทรงฤทธิ์จงลงมาบันดาลประทานพร ให้ผู้ขาหรือลูกหลานที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำในเขตตำบลนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ข้าเถิด <coughs> สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุบัดนี้ได้ลึกแล้วย้ำแม่นมาใจ จันทจรจับลึกดีย้ำทวน ธรณีตั้งรัศมีศูนย์เมฆย้ำนี้องค์พระสัพพัญญูทงแท่นแก้วมันหายก็พายพังแค่แล้ว แม่นว่ามันสิไหลเรือล้นเรือเป็นดินแทนโกดก็ตามแล้ว พระแม่ธรณีมาอยู่เฝ้าพระองค์เจ้าแม่นบ่นี้แทนแล้ว สาธุสุมังคลาเลิศลามเสติเดชลือโยด โยแยงคุณสีตนตามไต รัตนังแก้วสัมปการก้มกราบเชิญถ้วยขาข้าวแค้นเพิ่งบุญแน่ทอน บัดนี้ข้าขอเชิญพวงเท้าเทพาภูมิโลก กับทางเทพแถลงลาลายสั้นให้ซอยชูกับกุทานาคน้ำเนาอยู่แห่งมหาสมุทร ยาตโลลาสาสีตนตามตอน แม่นว่าควรเว้นข้างไฟขวางคำลาดก็ได้ทอน เดินใจเต้ากวนเขาคอดเชียม บัดนี้พอพามที่ได้เตือนคนเจ้ามาเนายันยาง เจ้ายาสาเหี่ยวหอนหิพลัน แน่ทอน สีสีสุมังคลาสุภสวัสดีอดิเรกชัยศรี สวัสดีจงมีแก่ท้าวพญาเสนาอำมาตย์ สีทัตราชกุมาร ขอให้สุขสำราญเท่าเท่าเมียนมภรรยาม กับทั้งบุตรีบุตตาลูกเต่าขอให้ลูกหลานอยู่ในพระควรนี้ มีอายุยืนยาวบ่น้อยคอยได้หอดลอยเก้าขวบเน่านานฝูงสัตตูมาน อย่าได้มาบังเบียดใดขอให้พระแก่นไทยตาสองสรญาน ลงมาโจมเอาแขนลูกแขนหลานให้ขึ้นให้กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดี สีสีมือนี้แม่นมือมันมันในเจ้ามันดังก้อนผายัน แก่นให้เจ้าแก่นดังแท่นผาจวงผาจัน มันให้เจ้ามันดังเครือเขาหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันดังลาหูขาดสุนตะวัน มันให้เจ้ามันดังพระจันทร์ใส่สองแก้มมันให้เจ้ามันดังเข้ากวางยามเดือนที มันให้เจ้ามัน ดังเสากีลูกพญาแถนพญาพรหมฝากฟ้ามือนี้แม่นมือสง่า หมอทว่ามือแข็งวันดีวันดีเทียมุตตโช วันประสิทธิโยกุตมังคลาเพิ่นจังได้ไปอาราธนาอาจารย์พระพุทธราช มานั่งศาสตร์คุณขวัญคุณควรขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณควรขึ้นเสมอถาดสีจันทร์มือนี้แม่นมือสัน วันนี้แม่นวันดีวันดีเทียมุตตโชคตกใบนี้แม่นตกไม้จาน ขันหาใบนี้แม่นขันไม้แก้วคุณนางตกแต่งแล้วจึงยอมาหอดยามดีพอพามจึงได้มาสู่ขวัญเกี่ยวกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวหามและเฒ่าแก่พ่อแม่พ่อมลูกเต่าและนาลี ทั้งเศรษฐีถวยขาตวนนาหมู่ชาวเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟ้า <coughs> ขึ้นขี่คอมาแก้วเอินอยากเอาขวานมาพลันพำพร้อมเฒ่าแก่พ่อแม่มานั่งล้อม อ้อมเจ้าอยู่พาขวานเมื่อแต่เฮาตอนนี้แล้วย่อพาขวนขึ้นก็บ่แกน ย่อพาขวนขึ้นก็บ่มีได้แล้วขอเชิญองค์พระราชไทย องค์เอกผู้มีบุญมาช่วยคุณช่วยย่อคนลูกคนหลานเจ้าเยอะ เทียบหัวจะดำลูกมาตั้งแต่เขาน้อยมาช่วยคุณช่วยย่อคนลูกคนหลานเจ้าเยอะ เทียบหมอน้อยลูกมาตั้งแต่เมืองสวงมาช่วยคุณช่วยย่อคนลูกคนหลานเจ้าเดิม สี่สิบหมอหลวงลูกมาตั้งแต่เมืองฟ้ามาช่วยคนช่วยย่อเอาคนลูกคนหลานเจ้าเด้อ ห้าสิบหมอกาลูกมาตั้งแต่ ผู้ห่อผู้หงมาช่วยคุณช่วยย่อเอาคนลูกคนหลานเจ้าเด้อ หมอนี่แม่นหมอกาจากาถานี่แม่นคาถาตั้งแต่เก่า หมอเฒ่าแต่โบราณเจตใบย่อเพิ่นเสมานุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคนเพิ่นเสมานุนเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกย่อจินเย็นดีแทนดีเหลีย เหมือนเลือสีอยู่ฝากฟ้ามีก่อยขาหลวงหลายหัวควายลายขับคอกสร้างมาออกเนืองน้อง ห้องกองคำเดือนวิเศษแก้วเกิดเกิดมงคล ว่ามาเยอะคนเอ้ยคนในและคนนอกคนขวากและคนกลาง คนเหนียววางกลมเกี้ยวคนทองน้อยแล้วนุ่มคนผมดำดวด ควนปากตันเจลาจาควนตาและคนคิ้วคนนิ้วและคนแขน ควนขาแผ่นปันไหลกายมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะคนเอ้ยกินเกาปีให้เจ้าหากเที่ยวหมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ท้องเป่า มาสืบสร้างดอมเผาวงศามาอยู่ห่มเฮือนเฮา มาอยู่เผาพ่อแม่ พวกเฒ่าแก่ปู่ย่าตายายคนมาลายเลือหลากมีของมากแนวกิน มีของหวานตกแต่งของทุกแห่งเอามา มีพลามักไม่ เอามาใส่ผ้าพันมีของหวานมักม่วงเจ้าอย่าห่วงของเขา ให้มากินของเฮาแม่เจ้าตกแต่งแก้มแป้งแสงอย่าได้กลัว พ่อแม่บ่ตัวดอกเดินลาทั้งแม่ป้าและพ่อลุงว่ามาอยู่คนเอ้ย อาบน้ำองหินมากินน้ำเบียงใหญ่มากินกล้วยหน่วยยาว มากินเพียงปลาขาวพ่อแม่สิป้อนแดดฮ้อนพ่อใหญ่พามสิพาเสามีแห้งเด้อกำนันเอ้ย ว่ามายื้อคนเอ้ยควรไปไกลไกลมาเสด้อ ควรไปหน้าให้เจ้าเต่าควรอยู่เอาหน้าที่ท้องควรไปปองเป็นเจ้า ควรไปเว้าอยู่ในดอยลุ่มไว้ไว้ให้เจ้าเต่าเจ้าเอานำเข้าควรอยู่เล่าป่าอ้อควรไปพอ ให้เงินให้คำควรไปน้ำไก่ต่อควรไปรอเงินห้าง ควรไปทางเมืองมันควรจะไปอยู่สั้นป่าสาบดอมผี ไก่มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาอยู่ควรดื้อ ควรเจ้าอย่าได้ไปอยู่ให้ แย่หมูนกหมูกาขวัญเจ้ายาไปอยู่นาอยู่ป่าเพิ่นเทวันว่านกคนโดกดีขวัญเจ้ายาได้ไปอยู่โคกเพิ่นเชิญนกกาเว้า ขวัญเจ้ายาได้ไปอยู่ ผู้อยู่เขาเพิ่นเชิญว่าลิงว่าคาง หน้าเจ้าสีด่างก้นเจ้าสีดาน ไปห้อยไม้เลียนไตเครือดีลา ว่ามาดื้อกวนเอ้ยสามสิบกวนให้มาเต้าเก้าสิบกวนให้มาชัว ให้มาอยู่เคียงเจ้าอย่าลาบมาอยู่ขาบเจ้าอย่าหลงมาอยู่อันเอ็มแป้นอย่าแฝกมุงนาเดินลามาอยู่อันเอ็มแป้นอย่าคามุงที มาอยู่อันเอ็มแป้นมุงสังกะสีสันไทย ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนามือนี้ เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดี เป็นวันอมุตตโชควันพ้นโลกเอากเวไสวันวิไลผ่องแผ้วดุจดังแก้วมณีโช ผู้ขานี่ขอเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นพ่อพาม ได้เชิญขวัญท่านกำนันมาในมือนี้ ก็ขอให้มีอายุสดยืนยาวกำนันเอ้ยวันนาเผาผิวพองสีเหลือของเหลือหลายมีพลังจิตพลังใจอย่าเศร้าพลังเขากำลังแรง ความแข็งแรงอย่าแก่เท่าตาบต่อเท่าทั่วชีวาพันวาสาเฮืองหอดยันยอดแก้วไตสิกขาอโลคาเฮียงหาบผายผาแพ่หมู่มายาเด้อสักโกสักกังสักยังองอาจยาขาดแก้วลาจี ให้ท่านกำนันจงอยู่สวัสดีเท่าเท่าตาบต่อเท่าอายุเจ้ามันยืนเป็นสถานอันวิเศษด้วยเดชคุณพระรัตนตรัย สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะจงเป็นสุขเป็นสุขทุกทิพาลาติการเทิ ญ สาธุด้วยอำนาจคุณพระพุทธเด้อด้วยอำนาจคุณพระธรรมด้วยอำนาจคุณบิดามารดาด้วยอำนาจคุณงามความดี ที่ท่านกำนันได้เฮ็ดได้สร้างมาขอจงเป็นภาวะวัดใจนำกลุ่มนำสู้ป้องปัดกำจัดภัยพิบัตินั่นนั่นจงนิราชสัพพโรคาพาธอย่าให้มี ให้ท่านกำนันจงรู้สวัสดีเจ้าเฒ่าตาต่อเฒ่าอายุเจ้ามันยืนเป็นสถานนันเวเศษด้วยอายุวันโนสุขังพลัง ท้ายสุดนี้พอก็บ่มีหยังก็ขออำนวยอวยพร ให้คณะเจ้าภาพหรือพี่น้องมาร่วมงานร่วมกันในมื้อนี้จงมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อขันผู้ใดเกิดวันอาทิตย์ให้มีฤทธิ์ดังพญาเวสสุวรรณ ขันผู้ใดเกิดวันจันทร์ให้มีอำนาจเด็ดขาดดังประการขันผู้ใดเกิดวันอังคารให้มีฤทธิ์เดชมีขอบเขตแดนไต ไปทางใดให้คนให้ขามถอยหลีกให้มีปีกเหาะเหินเดินไปได้ดังเจ้าพญาครุฑเด้อผู้ใดเกิดวันพุธให้ได้เป็นจอมธรรมมหาราช ฤทธิอาจดังพระนารายณ์ไปทางใดมาทางใดคนแล่นมหาแตกเตือน ให้เจ้ารุ่นลืนสามโลกจักรวาลพระผู้วานแก่กล้าได้แต่แรงลาโลกาไผบ่มาเทียมทันให้เจ้าพันข้องเมือง อย่าขัดเครื่องไหลลองเด้อให้ใสซองมานี่โชคคนหมดตัวมีโชคอย่ามีโลกมาขวางขาด กันผู้ได้เกิดวันพฤหัสให้ได้เป็นนักปราชญ์เป็นผู้ฉลาดคู่คนอย่าขัดสนความรู้ให้ได้อยู่ในวังมีความหวังอย่าขาด ให้ได้เป็นอำมาตย์ปรมาจารย์สอนลูกหลานทุกหมู่ให้เจ้าอยู่เหนือคนให้มีสรรพคนตั้งเกตให้เป็นผู้นำประเทศข้ามีเป็นเสาเสลักชาติมีอำนาจดังไพศาล มีกระบวนเห็นแม่ให้ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตระกูลสูงคือนกยุงงามลายา มีข่อยขาพ่อแสนมีสะแน่นห้องนางให้มีตังทองคำมีคนนำแห่ล้อม ให้มีคนน้อมเกษาไปใส่มาใส่ใหญ่คนได้ดูถูกคันพี่น้องผู้ได้เกิดวันศุกร์ให้มีชายหญิงอิงแอบขอให้แนบนอนเฮียงให้มีเสียงขันตอบไปใส่มาใส่คนเห็นก็กระสอบส้มซืนอ่อนซ่อนมีเฮือนนอนหลังใหญ่มีเบาไผ่พ่อนแสนมีสอยมีแหวนแผดแดง ไผ่บ่แตงเทียมท่านมีชัดท่านใดนางเงินเนี่ยอันเต็มเผา ขันผู้ได้เกิดวันเสาร์ให้ได้เป็นนักปราชญ์เป็นเป็นโอจราดเรือลายเป็นคุณนายนางแสนไทยปันแหวนงามงอนคนสอนซ้อสวง มีพี่น้องหลังมาหูม ทุกประการทุกที่ทุกสถานที่เด้อยะถาวดีวหา ปุราปะระโตเลนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะเดเนโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร โควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโนสุขังภาลังก็ข้าเตือนสาธุ